คลิปนี้แหละ125ได้มาใหม่ ก่อนเบอร์ใหม่ๆเลย125หัวแหลม S โอเคเลโก้วันนี้เราก็อยู่กับทีมงาน บังแขก Channel หรือสจ.แบตเตอรี่นะครับผม วันนี้เราก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเนาะแล้วก็มาทำคลิปให้วัยรุ่นได้ดูบ้าง จากกล้องก็ยังไม่ติดเนาะมาทำคลิปนี้แหละ125ได้มาใหม่ โปรเจกต์อะไร ปีริม คือก็เข้าในตลาดนะเนาะก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้เป็นสเต็ปเดิมๆซื้อมาชุดสีเดิมๆแบบนี้เลย สีแม่งไม่ใหม่นะ เราก็จะมารีวิวให้ดูมานี่ก็ได้มายังไม่ได้ทำอะไรนะมาสภาพนี้เลยเนาะ มีนิดหน่อย มีใส่โช้คหลังอันหนึ่งทำทรงไปก่อน โช้คหลังก็แอสซี่ของเก็บในอู่ในบ้าน สปริงถี่ตัวแข็ง สีฟ้าพอมีนะ แล้วก็เนี่ย ใส่โลก็ใส่มาเนาะ โลก็ใส่มาจากของเดิมเป็น โลแดงขอบ17ฟาคอน อันนี้รถเก่าจอดไม่ได้เก็บสภาพจริง เพื่อน สนิม แล้วต้องมาจัดการใหม่ทำตรงนี้ใหม่ แล้วก็มีท่อมาอะไรนึง สำนักอะไรไม่รู้ บอกเป็นเอก ไม่ใช่เอกนาทองนะเอกเลสซิ่ง ก๊อปพอ นี่แหละเอาอะไรเยอะสเต็ปเครื่องใช่ไหม เอาทัดก่อนเอามาซื้อของ เอาสเต็ปเครื่องให้ชมก่อน อันนี้ยังเป็นสเต็ปลูกเดิม53มิลมีแคมตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ ลองออกตัวให้ดู นะ แรงไหมแรงไหม นี่เราพามาดูตรงนี้ เจ้ารถไฟฟ้าของเรา นี่มาดูข้างหน้ามันก่อน ไง จากคลิปที่แล้วยังไม่ได้อัปเดตอะไรใหม่หรอก ก็มีแค่ ทำเบาะใหม่ สเต็ปเครื่องอะสเต็ปความเร็วยังเหมือนเดิม เดิมงาน เดี๋ยวมีตังค์ก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ไม่มีตังค์ ทุนหมดงบหายนะครับวัยรุ่น แล้วก็ ไป มีมาอัปเดตรถในบ้านด้วย นี่ก็เป็นน้องเสือจี๊ดยังอยู่เหมือนเดิมนะ ตัดเครื่องไหม ตัดแล้วยากเนาะ ตัดยากเนี่ย แล้วก็ พี่ใหญ่เกียร์ก็ยังไม่เซ็ต อันนี้ก็รอเครื่องเซ็ตเรียบร้อยมาแล้วเหลือ ชุดไฟเบอร์ชุดสีไฟลิ่ง ขาดในทุนเนาะ แล้วถ้ามีทุนเข้ามา ก็จะได้ทำให้เห็น แล้วก็ งานที่บังแขกกำลังทำอยู่ตอนนี้ ซึ่งก็เป็นรถคันนี้ เบล80ไม่เซ็ตสักทีเลยประมาณ เกือบปีแล้วแหละ
ช่างอลัง
แต่ก็จะให้เซ็ตสิ้นปีนี่แหละ แต่ดูเดี๋ยวเซ็ตอีกทีเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็ครับให้ดู ว่าประมาณไหนสั่งแล้วทำคลิปไปส่งลูกค้าให้ดูด้วยโอเค แล้วก็ไปแล้ว บังแขกก็ไม่มีอะไรมากเราติดงานด้วยโดดวุ่นวายลูกน้องก็ไม่มา ไม่ค่อยได้มีเวลาคลิปกล้องก็เสียเนาะ เดี๋ยวกล้องเซ็ตเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะไปถ่ายแบบหลายหลายอย่างให้ดู มีอีกหลายอย่างให้ดูเลย ไป นี่แหละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บังแขก Channel sub ให้เยอะๆเดี๋ยวเจอบังแขก แบบ ออกตัวเฟี้ยวๆให้ดูใครอยากเห็นนะคอมเมนต์ไว้ ไป